สวัสดีค่ะ รู้ก่อนเที่ยวจะพามาดู 9 สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตประเทศฝรั่งเศส เชื่อว่าประเทศนี้คงเป็นเมืองในฝันของใครหลาย ๆ คน และสถานที่ท่องเที่ยวที่มีหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นปราสาท โบราณสถาน สถาปัตยกรรมสวย ๆ และอื่น ๆ อีกมากมาย 1. หอไอเฟล นักท่องเที่ยวทุกคนต่างต้องมาเช็คอินที่นี่ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์อันดับหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ถูกสร้างขึ้นในปี 1889 เพื่อต้อนรับแขกที่มาเที่ยวงาน World Fair นับว่าคือสิ่งปลูกสร้างที่มีความสูงที่สุดในประเทศฝรั่งเศสเลย ที่สำคัญยังสามารถซื้อตั๋วเพื่อขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ปารีสในมุมสูงได้อีกด้วย 2. พระราชวังแวร์ซาย เป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศฝรั่งเศส ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปารีส ณ เมืองแวร์ซาย สร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรมคริสตศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ภายในมีห้องถึง 700 ห้องเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการมาก จนติด1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก และได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย 3. ประตูชัยฝรั่งเศส เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญของปารีส ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ตั้งอยู่ติดกับถนนซองเซลิเซ่ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในโลก ส่วนของประตูชัยเรียกได้ว่างดงามมาก เพราะสร้างในแบบสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิก มีความสูง 49.5 เมตร มีความกว้าง 45 เมตร และมีความลึกถึง 22 เมตรเลยทีเดียว และถือว่าเป็นประตูชัยที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกอีกด้วย 4. ปารีสโอเปร่า อยู่ใจกลางเมืองปารีส สร้างสถาปัตยกรรมฟื้นฟูบาโรก ที่มีความสวยงามมาก โดยเฉพาะการตกแต่งวิจิตรงดงาม ถือว่าเป็นโรงละครโอเปร่าแห่งชาติ ที่ถูกออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมแห่งฟื้นฟูบาโรก ตกแต่งโดยใช้หินอ่อนหลากสี แกะสลักเป็นแนวกรีกโรมัน สามารถจุผู้คนได้ประมาณ 2,200 คนเลยทีเดียว ที่สำคัญที่นี่เป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงหลากหลายแห่ง 5. วาเลนโซ เรียกได้ว่าเป็นแถบที่ขึ้นชื่อด้านความงดงามของทุ่งลาเวนเดอร์ โดยวาเลนโซตั้งอยู่ในเขตโพรวอกซึ่งนักท่องเที่ยวควรมาเยือนวาเลนโซในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายน ไปจนถึงต้นเดือนกรกฎาคม เพราะช่วงระหว่างเดือนเหล่านี้เป็นช่วงที่ดอกลาเวนเดอร์บานเต็มท้องทุ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าสวยงามอลังการ มองไปในท้องทุ่งและจะตะลึงกับความสวย 6. พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บผลงานศิลปะอันทรงคุณค่าไว้มากกว่า 35,000 ชิ้นเลยทีเดียว อีกทั้งยังรวมไปถึงผลงานชื่อก้องโลกอย่างภาพวาดโมนาลิซาและยังมีรูปปั้นวีนัสเดอมิโลทั้งหมดนี้จึงทำให้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากมาย 7. โกดาซูหรือเฟรนช์ริเวียร่าคือเป็นชื่อเรียกแนวฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางมุมตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส ลากยาวรวมไปถึงโมนาโกที่นี่เป็นสถานที่พักตากอากาศที่นักท่องเที่ยวนิยมมากันอย่างล้นหลาม 8. มหาวิหารนอสดาฟแห่งปารีส เรียกได้ว่าเป็นมหาวิหารแบบโกธิกที่ตั้งอยู่คู่เมืองปารีสมากกว่า 850 ปีเลยทีเดียว ถือว่ายาวนานมาก ถือเป็นศูนย์รวมศรัทธาต่อศาสนาคริสต์ ซึ่งที่มาของชื่อสถานที่แห่งนี้มาจากคำว่า Notre Dame ที่แปลว่าแม่พระ เป็นคำที่ชาวคาทอลิกใช้เรียกพระมารี 9. กอนมา เรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของจังหวัดโอแรงซ์เป็นหนึ่งในเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสามารถอนุรักษ์เมืองให้คงสถาปัตยกรรมแบบเก่า มีสภาพแวดล้อมและมีบรรยากาศเมืองแบบโบราณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีสมญานามอีกว่า Little Venice แห่งฝรั่งเศส เพราะเมืองมีคลองตัดผ่านแบบเวนิส เป็นอย่างไรกันบ้างกับสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศฝรั่งเศส เรียกได้ว่าใครที่ได้มาประเทศฝรั่งเศสจะต้องหลงรักในทุกๆมุม ทุกๆสถานที่ของเมืองนี้แน่นอน ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ